จังหวัดปัตตานี เมืองงามสามวัฒนธรรม ขอเชิญร่วมงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียน กตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานี ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อสืบสานประเพณี และอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นทางวัฒนธรรม ณ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง ถนนอานอรู ถนนปนาเระ และถนนปัตตานีภิรมย์ อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พบกับพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประทับเกี้ยวใหญ่มหามงคล หามรอบเมืองปัตตานี พิธีเปิดงานมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว พิธีอัญเชิญองค์พระออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียง ลุยน้ำ ลุยไฟ ประกวดเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย การแสดงมังกร LED สุดพิเศษ จากคณะสิงโตมังกรทองลูกท้าวมหาพรหม การแสดงศิลปะพื้นบ้านพหุวัฒนธรรม อนาซีต ศิลปิน รถคลาสสิก รถโบราณ ถนนคนเดินอาหารสามวัฒนธรรม และตลาดวินเทจมาร์เก็ตปัตตานี พร้อมเพลิดเพลินกับการแสดงงิ้ว มโนรา การแสดงศิลปะพื้นบ้าน การประดับตกแต่งไฟอย่างสวยงาม และกิจกรรมอื่นๆ ทุกๆ คืนอีกมากมาย
ผู้ใดบูชาด้วยความศรัทธา ความศักดิ์สิทธิ์จะบังเกิดแก่ผู้นั้น